ได้มาแล้วค่ะ โห วันนี้กลับบ้านดึกนะคะ มาถึงบ้านทุ่มหนึ่งก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะรู้ว่ากลับมาต้องเจออะไรนะคะ อดเปรี้ยวไว้กินหวานที่แท้ทรู นี่จ้าวันนี้น้อง Merge ของเรามาถึงแล้วนะคะ ได้สีแดงมาจ้า โห ดูดิ อันนี้หูยังไม่กล้าแกะปอกเลยอะพลาสติกอะ นี่ข้างในเป็นสีดำนะคะ เป็นลายผ้าขาวม้าลายสก๊อต match กับสีกระเป๋าของสีแดงนั่นเอง อันนี้ก็การ์ด กับหัวเป่าไม่รู้ นี่โอ้ยน่ารักมาก มันเป็นหนัง suede อะแบบหนังกำมะหยี่ที่เราชอบมากๆ อันนี้ก็เป็นตัวนูน โลโก้อีพวงกุญแจนี่พวงกุญแจ พวงกุญแจก็เป็นหนังกลับโอ้ยสวยอะดูด้านหลังกันนี่ด้านหลังนี่ด้านหน้า เขามีฐานข้างในให้ด้วยฐานรองกระเป๋า ก็โอเคนะ โอ้ยตื่นเต้น เรียบร้อยค่ะ